เออพอแล้วพอแล้ว
เอา มาส่งฮอดบ้านแล้ว แต่มึงย่านครับปานนั้นบ่เมียนี่ก็เลย
บ่ได้ยา
โอ้
บ่ฮู้หลายบ่
โอ้โหไหมเขามาดูกันใช่ไหม
ตอนบ่
เออ โอ้ยจงไว้ถ่ายกินไว้สุกเด้อหล่ะเด้อ
คิดว่า
เออมันสิแซ่บอยู่
ใหญ่บ่เอาตัวนี้เลยจงไว้
นี่ อันนี้ <laughs> มาปลูกหุ่งได้คือของเลยว่าห่านี่นะ
ว่าเอาตรงบักงูเหี้ยด้วยนะ
ฮะ
งูเหี้ย
เป็นยังคือว่าหุ่งเหี้ย
งูเหี้ยงูเหี้ยเขาไม่ได้ปลูกนะมันเกิดเองนะ
โอ้
ดกเลยนะ
หมายถึงเขาอาจจะสาดอิหยังลงนี่
ครับ มันเกิดเองของมัน
สาดอิหยังลงนี่ อันนี้ก็ห้วยจงไว้แต่กินไว้สุกมันสิแซ่บ
คิดว่า
กินได้สุก อ้ายสิบอกเด้อ ถ้าอยากหน้าตาดีนี่พยายามกินบักหุ่งสุกเด้อ
โอ้ยเซา
<laughs> แต่สิเละกว่าเก่า
สิแตกมากก็ด้วยไม่เห็นยัง
สบายใจไปมาส่งแล้ว
สบายใจแล้ว
สบายใจแล้วเอ้าไอ้แขกไปใส่ไปที่
มันบ่อยู่
มันบ่อยู่ พี่น้องครับแอดดี้ ไปเล่นน้ำมาที่มันบ่กล้ากลับมาครับมัน เลยให้ผมมาส่ง เพราะว่าอ้ายไปส่งผมแน่พุ่นนะ คนเฮาถามมันบ่มีความผิดนี่ มันสิไปย่านหยังกูถามหยังมึงสิไปย่านหยัง
ข้าบ่มีความผิดจังได๋
มึงย่านครับปานนั้นบ่ย่านเมียอ้ายถามแน่
เมียเนาะ
โอ้ย
ถามสายัน
อ้ายสิบอกเด้อ
สายันเนาะย่าน
อ้ายสิบอกเด้อเออ ถามสายันสายันก็ย่านอยู่เมียแต่อ้ายสิบอกเด้อ
ว่า
ผู้หญิงนี่ ถ้าเขาเว้าบ่ดีก่อนเขาก็เว้าบ่ดีเด้เมีย
โอ้ยข่อยเว้าดีตลอดเด้
เว้าให้มันมีครับมีผม
แม่นอีหลี
พาเขาด่าพาเขาปล่อยเขาก็เฮ็ดนำเฮาเด้ เขาเป็นช้างเท้าหลังไหมล่ะ อ้ายสิสอนเรื่องเมียจังหน่อย
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง เรื่องจริง
คือว่าจั่งซั่น
เห็นแล้วเห็นครอบครัวหนึ่งอยู่
บ่
ไอ้ตัวอย่าง
ช้างเท้าหน้านะ
เออ
มึงว่าบ่จริง
จริงเอ้า
เออจริงเออมันเป็นแนวบ่ฟังนะ
นี่ครอบครัวหนึ่ง
เออ
หมายเอ้ยไว้เอ้ยเอ้ยเต็มบ้าน ผู้เขาคือบอกว่า พวกสัตว์เลื้อยคลาน พวกสัตว์เดรัจฉาน ผีสางนางไม้ห้ามมาเข้าบ้าน
ห้ามมาเข้าบ้าน
ผีสางนางไม้หมายความว่าไหน หนึ่ง อีปอบอีห่าห้ามเข้าบ้าน
อีปอบอีห่าห้ามเข้าบ้าน
ห้ามเรียกห้ามด่าห้ามเข้าบ้าน ครับสัตว์เอ้ยเอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ห้ามเข้าบ้าน บ่ดีผู้เขาบอก
เออผู้เฒ่าบอก
อันนี้เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงเออนั่นล่ะแล้วบัดทีนี้มึงเคยได้ยินคำว่ามึงฮู้จักนกติ๋วบ่
นะ
นกติ๋ว
กูเห็นนกกระบะเออ
นกติ๋วนกติ๋ว <laughs> ว่านกกระบากูฮู้อยู่มันบ่แปลกไปจากหน้ามึงดอก
โอ้ยเนาะ
<laughs> นกติ๋วนี่ผู้เฒ่าบอกว่าอย่าเอาเข้ามาบ้านมันสิเกิดพายุ พาหยังนกติ๋วหมู่ปีกสีเขียวนะนั่นล่ะ
ปีกสีเขียว
เออ
พวกนกขาบบ่
คล้ายๆนกขาบแต่ตัวน้อย
บ่
ตัวน้อยเออนกขาบบ่ต่างหากนกขาบมันก็บ่ต่างกับพึ่งดอก
โอ้ยเนาะ
<laughs> อ้ายสิบอกเด้อ มึงบ่อยากให้เมียบังคับ เดี๋ยวกูสิสอนมื้อนี้ พี่น้องครับ ได้สอนแอ็ดดี้เรื่องบ่อยากให้เมียบังคับเพิ่น วางท่าวางทางลงมาแม่มขึงไว้ก่อนนะ ขึงไว้ก่อน
ขึงสตีมหลายเทื่อแล้ว ขึงเลยขึง
บ่
มึงมาแต่แม่งแค่ฟันหัวกล้วยครับ
<laughs> โอ้ บัดได้ถืกตีตลอดเนาะหล่ะเนาะ มึงเนาะ บัดตอนเป็นวัยรุ่นบ่มีคนกล้าเฮ็ดเนาะ
บ่ได้ เสือเนาะ
เสือลายอะ เสือลาย
เสือลาย
คันแม่นนั่นอยู่หน้าฮ้านหมอลำมันบักนี่หมด
แม่นครับ
เออ บ่ว่างานบุญงานหยังนี่มีบักนี่หมด
อุ้ย เรื่องจริง
เออ อีแม่ลาวบ่ชนะเสียเงินย้อนมึงตีคน
แม่น
เออ
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้ได้ยินข่าวว่าอีแม่ลาวเสียเงิน โอ้ เสียเงินย้อนขายนาเนี่ย มึงตีเขาเนี่ย ขายนามาให้เขานี่บ่อนเกือบ 70-80 ไร่แล้ววะ
แม่นครับ แม่น
พุ่นนะครับ พี่น้อง เรื่องจริง บัดที่นี่ บัดมา โอ้ น้องหลานเนาะ กูก็เหลือตนชีวิตมึง บัดมานั่นมาถืกเมียตีเนาะ มันเป็นซี่บ่ คือชีวิตนักเลงคือ
เออ ครับ
ชีวิตนักเลง
โอเค ไอ้ พ้อกันคลิปหน้า มื้อแลงพ้อกัน
มื้อแลงพ้อกัน
โอเคครับ โอเคครับ
เอา มึงสบายใจแล้วเนาะ เออ สบายใจ โอ้ย ห่าเอ้ย กูว่าสิบอกมันไปที่ เนี่ย เขาอยู่บ่ล่ะ
บ่ บ่ บ่
มันไปไส ไปไส
ไปบ้านลูกโก
เออ <laughs> ลูกโก เออ สบาย สบายใจแล้วเนาะ กูไปเด้อ มึงเซาย้านผีไป เออ เอา